สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็ไปอยู่กับเหรียญ BTC นะครับเหรียญเดียวเนาะนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเหรียญ BTC ขึ้นเหรียญอื่นๆก็มีโอกาสขึ้นด้วยนะครับถ้าลงก็ลงพร้อมกันนั่นแหละนะครับก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมือไวได้เปรียบ นะครับก็วันนี้มีสีนะครับมาให้ดู4สีนะครับไม่ใช่ไฟจราจรนะครับนะก็เป็นเขียวเหลืองส้มแดงนะครับเป็นโซนนะครับ โซนที่ short นะครับได้เปรียบจะเป็นสีแดงนะครับ short ปานกลางก็น่าจะเป็นสีส้มนะครับส่วน long ได้เปรียบจะเป็นสีเขียวนะครับ long กลางๆก็คือ long แบบว่ามันขึ้นไปแล้วแล้วมา long ก็ยังถือว่าดูดีนะครับก็ประมาณโซนสีเหลืองเนาะนะครับก็ตามราคานะก็ถ้าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้มีหลุดมานะครับในช่วง วันที่ 4 ที่ 5 นะครับนะประมาณวันที่ 4 ที่ 5 นะครับมีหลุดโซนมานะครับเกือบถึง 22,335 นะครับถ้าถึงจุดนี้นะครับงานจะเข้านิดนึงนะครับซึ่งมันเป็นจุด 75 นะครับ มันจะกลับมาที่เดิมนะครับนะก็ ดีว่ามันยังไม่ถึงนะครับนะดีว่ามันยังไม่ถึงเนาะก็ถ้าไม่ถึงแบบนี้นะครับโอกาสที่จะกลับมาที่เป้านี้นะครับ มันมีโอกาสอยู่นะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะกลับมา test อยู่นะครับยังไม่ไปนะครับ แล้วตอนนี้นะครับสถานการณ์ BTC นะครับผ่านไปอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับ3-4 ชั่วโมงนะครับ ไม่ทะลุแนวต้าน Fibo นะครับแนวต้าน 23,187 นะครับแถวนี้ไม่ทะลุเลยนะครับ ไม่ทะลุเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น future นะครับรับรองว่าปวดหัวเนาะช่วงนี้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมนะครับเลือกทางไปมาไปมานะครับ นะตัด SL นั่นเองนะจะไปปล่อย SL ก็ไม่ได้วันดีคืนดีนะโผล่มาลากลงไปข้างล่างทำไงเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รอดีกว่าเนี่ยรอในเป้านี้เลย 23,742 นะครับก็คือปล่อยให้มันเลือกทางดีๆก่อนนะครับถ้ามันกลับมาเราลองตรงนี้ก็ยังทันนะครับถึงแม้ไม่ได้ราคาถูกนะครับนะก็ลองในจุดนี้นะครับ 23,700 เอาไปขาย 24,800 อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าได้นะครับนะแต่ถ้าใครลองมาแถว 22,700 ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้เป็นเป้ารับนะครับ 22,600 ก็เป็นเป้ารับนะครับ 22,700 ก็เป็นเป้ารับนะครับส่วน 23,447 เป็นเป้าคนตกรถนะครับนะเข้าไม่ทันนะครับก็ถือว่ารับได้แต่โดนตัดบ่อยนะครับเนี่ยแถวเนี้ยนะเท่าที่ เราดูนะเส้นเนี้ยนะครับถ้าเราซื้อแถวเนี้ยนะครับมันลงมาตัดเราเป็นร้อยครั้งนะครับ นะซื้อไปก็เสียเวลาอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย future ช่องนี้เล่นยากนะครับช่วงนี้เล่นยากนะครับก็พยายามดูเนาะก็ ถ้าเราจะมีวิธีเล่นแบบไหนให้ง่ายนะครับ ก็หรือว่าปล่อยให้มันหลุด 23,187เนี่ยอาจจะรอประมาณ 23,200 ค่อยไปลองก็ได้ ไม่ต้องไปรอ 700 ก็ได้ นะครับ แล้วก็มา SL แถว 23,187 ถ้ามันหลุดลงมาก็คือมันหลุดลงมาเนาะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันยังพยายามอยู่นะครับ ถ้า คืนนี้นะครับมันพยายามไม่สำเร็จนะครับ มันจะหลุด 23,047 นะครับ เพื่อลงไปที่ 22,700 กับ 22,600 นะครับ ก็จะประมาณนี้ในรอบ 1 ชั่วโมงเนาะนะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้ามันหลุดลงมานะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาสเก็บของได้อยู่นะครับ ส่วน short นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปรอข้างบนนะมา short ตอนนี้ก็มันไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกนะครับ สาย short นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย short สั้นๆ แบบนี้มานั่งเฝ้าเอานะครับ มันจะเสียเวลาเนาะก็ไปรอ short ใหญ่ๆดีกว่าเนาะนะครับเนี่ยรูดลงมาเลยนะครับ ก็ไปดู RSI บ้างนะครับ RSI นะครับ RSI 100% ทีไรนะครับ เรื่องเป็นเรื่องทุกทีนะครับเนี่ย กดวางให้ดูเนาะ 100% นะครับ short ลงมาตรงนี้เลยนะครับ จาก 23,600 เนาะ 22,000 นะครับนะ 100% 100% เนี่ยพังมาหมดนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ตอนนี้ RSI อยู่ประมาณ 30/50 นะครับ ซึ่งนะครับมันยังมีโอกาสนะครับที่ จะลงมา test ในฐานเดิมนะครับ ประมาณ 22,900 แล้วกลับขึ้นใหม่ นะครับ ตอนนี้เนาะก็ยังไม่ขึ้นไปไหนนะครับ อยู่ประมาณกลางๆแล้วกัน เพื่อหลุดขึ้นไปนะครับเนาะก็ยังถือว่า ลงไม่เยอะนะครับ ยังไม่มีอะไรให้ทุบลงนะครับ ยังไม่มีสัญญาณน่ากลัวเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้ 1 ชั่วโมงนะครับ เล่นสั้นนะครับ เป้ารับก็อยู่ข้างๆนี้เลยโซนสีเขียวนะครับ ก็ไปดู 1 วันบ้างนะครับ 1 วันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ 1 วัน MA นะครับ MA มันใกล้ตัดลงนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมองว่ามันไม่น่าจะลงมากเท่าไหร่นะครับ จุดตัดเก่าอยู่ประมาณ 24,000 นะครับ แต่จุดตัดใหม่นะครับอยู่ประมาณ 22,900 นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เช้านะครับตื่นมาประมาณ6โมงกว่าเงี้ยมาเปิดดูราคานะมันยังไม่7โมงมันจะตัดกัน7โมงนะ ถ้า6โมงเช้าอยู่ราคาต่ำกว่า 22,900 เนี่ยตัดแน่นอน ถ้ามันตัดเสร็จเนี่ยอย่างน้อยมันก็ลงอีกหลายร้อยจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถรอไปลองในจุดต่ำได้ แต่ถ้าเช้านี้6โมงเช้าตี 5ตื่นขึ้นมา ราคามันเกิน 23,000 เกือบ 24,000 แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่ามันยังไม่ตัดนะครับในวันนั้นไม่น่าจะตัดทันเนาะนะครับ ซึ่ง มันขึ้นต่อนั่นเองนะครับ มันไม่ยอมลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น MA นะครับ เท่าที่ดูมันน่าจะ มีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่าดูจาก MA ตัวเล็กๆนะครับ มีโอกาสขึ้นอยู่นะครับ ส่วน RSI นะครับ ตัดกันลงมาแล้วนะครับแต่ยังครั้งก่อนก็ยังไม่ถึง 100% นะครับนะเส้นดำกับเส้นขาวพากันไปยังไม่ถึง 100% นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะไปถึง 100% ได้นะครับก็ไปอีกนิดเดียวนะครับเราก็ต้องไปดูว่าวันก่อนที่มันขึ้นไป 97% นะครับก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ 97% นะเส้นนี้นะครับอยู่ประมาณ 24,600 นะครับถ้า 100% ก็นี่สุดโซนสีแดงนี่เลยนะครับขยายนะครับนี่สุดโซนสีแดงนะครับ 24,850 เราก็ short เต็มคำนะครับ short ไปเลยนะครับมันน่าจะมีสัญญาณขายแถวนี้นะครับก็ เราไปรอ short คำโตดีกว่านะครับนะยังไม่รีบร้อนนะครับจะขึ้นทั้งทีนะครับมันก็ต้อง มีการเคลียร์สถิติเพื่อขึ้นต่อนั่นแหละนะครับก็เล่นไปตามทางเนาะนะครับถ้าจะถือกันจริงๆนะครับจะถือยาวๆไม่ต้องกลัว SL ก็ไปถือ spot นะครับแต่ถ้าอยากเล่นสั้นก็ future นั่นแหละนะครับเหมาะสมสุดเนาะ ก็เล่นไปตามทางตามฐานนะครับฐานไหนได้ฐานไหนไม่ได้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะนะครับเขียว long นะครับแดง short เนาะนะครับไปดู week กันบ้างนะครับจะเปลี่ยน week พรุ่งนี้นะครับ ก็ week นะครับสำหรับ RSI นะครับ ยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ 18 กรกฎาคม 25 สิงหานะครับ25 กรกฎาคม 1 สิงหานะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับประมาณ เพิ่มขึ้นอย่างละประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะครับนะ เปอร์เซ็นต์กว่านะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ประมาณหลายพันจุดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ประมาณ แค่แท่งนี้นะครับเนี่ย 1.78% นะครับ เปลี่ยนมาอีกอาทิตย์หนึ่งขึ้นไป2% นะครับจาก 20,800 นะครับขึ้นมาประมาณ 24,000 เลยนะครับ 4,000 กว่าจุดนะ 2% นะครับเนาะอันนี้เป็น RSI มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆเอาไปนับเพื่ออะไรเนาะก็ ต้องรอกันดูยาวๆนะครับ RSI ตัวนั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมจะพามาดูMA นะครับ week นะครับ MA week นะครับตัดกันตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนนะครับนะแท่งนี้เป็นแท่งที่ 15 นะครับซึ่งมันเป็น week 20 แท่งเนาะนะครับแท่งนี้เป็นแท่งที่ 15 แล้วนะครับซึ่งมันเริ่มยกสูงมาตั้งแต่แท่งที่ 8 9 10 มาแล้วนะครับขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับขึ้นสูงไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็ลุ้นอีก 5 แท่งก็คือยกสูงขึ้นไปจนตัดนะครับจุดตัดอยู่เท่าไหร่นะครับจุดตัดก็ตรงนี้เลย นะไปเส้นสีขาวนะครับดูนะครับนี่ราคามันมีบอกตรงข้างนี้ นะครับ 30,300 นะครับถ้าเราไปดูในแนว Fibo 30,300 มีไหมนะครับนี่นะครับ 30,300 ก็เส้นเบรกใหญ่นี่เลยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็เป็นเรื่องนะครับก็ขึ้นกลับขึ้นไปขาขึ้นเลยนะครับ นะครับขึ้นไปทดสอบ 40,000 กว่า นะครับ ก็ มันยังไม่ถึงนะครับก็ยังใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าอีก5แท่งนะครับที่มันจะตัดครบ20แท่งเนี่ย อีก5แท่งถ้าคูณ7ก็ประมาณ35วันนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณ35วันนะ1เดือนนั่นแหละนะเพราะฉะนั้น1เดือนเราก็ยังเห็นนะครับแท่งวีคปิดเขียวปิดเขียวปิดเขียวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะชนกันที่ 30,000ไอ้นี่มันก็อาจจะลงมาหาก็ได้อาจจะตัดกันไวขึ้นนะเนาะนะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวีคเนาะนะครับก็แนวทางระยะยาวก็ยังเหมือนคลิปเดิมๆที่ผมพูดซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นนะครับเนาะก็คือนะครับไม่มีทางให้กาวลงเนาะก็กาวขึ้นกันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ